ก็อย่างที่เคยพูดไว้เนาะว่า slab เนี่ย เราสามารถวางได้น้ำมันจะ เป็นซอสบล็อกเนาะ จะได้เดินตรงกลางได้ด้วยปักทอเพื่อความสวยงามอะไรอย่างนี้ เอ้า ถ้าจะต้องคราฟเพิ่มนะ ฮึบฮึบฮึบ โอเค โอเค วางไป วางไป ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับ การเอาชีวิตรอดใน Minecraft 1.17 ของเต้ยคุงนั่นเอง ก็วันนี้เรามีแผนที่จะทำ ฟาร์มอ้อยนะครับ เพราะว่า เราจะทำการค้าขายกับ NPC ด้วยกระดาษเนาะ แล้วกระดาษเนี่ยคราฟได้จากอ้อยแบบนี้เลย ซึ่งอ้อยของเราก็มีแค่นี้เอง ผมก็เลยจะปลูกเพิ่มในบริเวณหลังตลาดตรงนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมได้เคลียร์พื้นที่ไว้ตรงไหนบ้าง ก่อนอื่นเลย ตอนนี้หมู่บ้านเรามี iron golem เกิดแล้ว 2 ตัวเนาะ แล้วก็ประชากรที่เพิ่มขึ้น ก็เดี๋ยวต้องเอาอาหารมาให้เพิ่มเนาะ ผมว่ามันน่ะ แล้วก็คราฟเตียงเพิ่ม ส่วนตัวนี้ก็ที่แรกผมกะจะขายพวก wheat เนาะ ก็เลยลองเอาตัวนี้มา แต่ผมว่า ตัว อ้อยเนี่ย sugar cane เนี่ยมันโตเร็วกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มปลูกบริเวณตรงนี้เนาะ ผมได้เคลียร์ที่เอาไว้ประมาณหนึ่งละ อ๋อ เดี๋ยวผมลืมสนิทเลย ไปตักน้ำก่อน sugar cane ต้องมีน้ำในการเติบโตเนาะ สัก4ถังเนาะ โอเค เตรียมพลั่วให้พร้อม ผมว่าสักประมาณตรงนี้แล้วกัน ไป เว้น3 1 2 3 นี่ 1 2 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 9 20 โอเค 20 บล็อก เว้น3เนาะ ตรงนี้ปลูก ตรงนี้เดิน ปลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19 20ดินมา ก็เดี๋ยว เราก็จะขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ เว้นทีละ3ทีละ3 ก็เดี๋ยวเราก็ ขอตัด ตอนที่ผมขุดเสร็จเนาะ ก็กลับมาเนาะตอนนี้ก็ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย1 2 3พอดีเป๊ะ ต่อไปก็วางน้ำเนาะ โอเคอย่างนี้ เอาอันนี้เก็บเข้าไปก่อน วางไว้แบบนี้ก่อนเนาะวางผิดจบแล้ว ทุกอย่างจบสิ้น นี่โอเคมันจะได้น้ำ infinity เนาะแล้วตักตรงกลางตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเคเรามี4ถัง โอเค วางไป วางไป วางไปวางสิ โอเค กิจการของเราในการขายกระดาษเถื่อนเนาะ โอเคมา เส้นที่1เสร็จสิ้น วางเส้นที่2ต่อเลย โอเค ไว้ตรงนั้น นี่ตักตักตัก โอเควางน้ำต่อ อึบ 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 เอา บางทีก็งงเนาะว่าอันไหนวางแล้วอันไหนยังไม่วางนะ โอเค ค่อยๆวางไปแบบใจเย็น โอเค แถวสุดอีก2แถว ความจริงเราใช้เป็นน้ำไหลก็ได้เนาะแต่ว่าแบบนี้มันสวยกว่าเนาะ เน้นความสวยงามด้วย โอเคครบละ อีกแถวเดียว สู้เข้า อีกแถวเดียว แถว สุดท้าย แล้วนะ finish yeah มาปลูกอ้อยกันทุกคน มาปลูกยางนี้ไปเลย โอเค โอเค โอ้ อึบ อึบ โอ้หมด พอไหมเนี่ย อ้อยผมจะพอไหม โอเค อ้าว ตรงนี้ โอเค แก้ไขเรียบร้อย ดูท่าอ้อยเราจะไม่พอนะ ขาดไปแถวหนึ่งเลยป่ะเนี่ย อ๋อ มีอีก โอเคพอ ไม่ได้แถวหนึ่ง ไม่พอแน่ๆ พอไหมอ่ะ ยาว20น่าจะไม่พอเนาะ เพราะว่ามันยาว20 หนึ่งช่องมันต้องใช้40โอเค ไม่พอ ไปหา sugar cane เพิ่มก่อนเนาะ น้องเหมียว sugar cane sugar cane ข้าวพืชพันธุ์เราก็โตเต็มที่แล้วเนาะ sugar มีอยู่แค่นี้พอไหมอ่ะ เก็บเกี่ยวเพิ่มก่อน หวังว่าจะพอนะ น่าจะเป็นวัตถุดิบหลักในการส่งออกขายกับ NPC เลยนะรู้ไหมเจ้าอ้อย 24 อัน ผมว่าคราวนี้พอแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ โอเค ปลูกยาไป เย้ มืดพอดีเลย เรามาวางสลับกันเนาะ โอ้ ก็อย่างที่เคยพูดไปเนาะว่าสลับเนี่ย เราสามารถวางได้ น้ำมันจะ เป็นซอสบล็อกเนาะ จะได้เดินตรงกลางได้ด้วย ปักทอเพื่อความสวยงามอะไรอย่างนี้ โอ้ ถ้าจะต้องคาเพิ่มนะ ฮึบฮึบฮึบ โอเค โอเค วางไป วางไป ผมว่าเดี๋ยวเราไปนอนก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะ ปักทอสปักทอสปักทอส โอเค ไปนอนใน แย่งที่นอน NPC นอนแล้วกัน โคตรเฟียโอ้เตียงมันเต็มจริงด้วย ก็เดี๋ยวเราต้องคับเตียงเพิ่มเนาะ ถ้าเราอยากได้ NPC มากกว่านี้ แต่เดี๋ยวเราทำไอ้นี่เสร็จก่อน เจ้าตัวชูการ์เคนเนาะ ผมว่าสลับผมต้องการเพิ่ม สลับคาบอย่างนี้เนาะทุกคน ไม่ใช่คราวนี้เหลือนะ มา โอ้หิว ไปต่อเลย เล็งดีๆทุกคนอย่าไปวางผิดนะ พอผิดเลยก็ต้องวางน้ำใหม่เลยนะ เพราะมันจะไม่สวย โอเค เหมือนผมจะคราฟมาเยอะไปอีกแล้วอะ ผมจำได้ว่าในตัวมี3 stack ใช่ไหมคราฟมา อันเนี้ย stack แรกยังไม่หมดเลย เสียดายไม้มากๆเลยนะ โอเค ฟาร์ม ไผ่ ไม่ใช่ไผ่สิ sugar cane เถื่อนเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเรามา craft เตียงให้ NPC กันเนาะ ที่ตัดขนแกะผมอยู่ไหนเนี่ย อ้าว3ตัวแล้ว 1 2 3 ในอนาคตเราก็คงจะทำฟาร์มเหล็กกันเนาะ ฟาร์มเหล็กคือฟาร์มที่ในส่วนตัวผมคิดว่าเป็นฟาร์มที่ เราต้องมี ให้ได้ให้เร็วที่สุด เพราะว่า มันเหล็กมีคุณค่ากับเราเนาะ เหล็กค่อนข้างสำคัญกับชีวิตการผจญภัยของเรา อ๋อ ไก่เราเยอะมาก โอเค ได้มา11อัน โอเค ประมาณนี้น่าจะเพียงพอเนาะ เยอะไปหรือเปล่า ได้มา3เตียงถ้วน ก็จะได้ NPC อีก3ตัวเนาะ โอเค เรียบร้อย ก็ภารกิจของเราวันนี้ก็จบไปได้ด้วยดีเนาะกับการทำฟาร์ม sugar cane แบบขั้นพื้นฐานเนาะแบบที่เรายังไม่ต้องใส่วงจรอะไร ก็ในอนาคตเราก็จะพัฒนาให้มัน เก็บเกี่ยวอัตโนมัติเลย ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวด้วยมือไปก่อนเนาะอีกสักพักมันก็คงจะโตให้เราเก็บเกี่ยวกัน ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเล่น Minecraft นะครับ บ๊ายบาย แล้วเราเจอกันใหม่ใน episode หน้า Goodbye.